นี่น่าจะเป็นบ่อแบบโยกได้ครับคือว่าเป็นบ่อสปริงครับคลิปนี้เราพามาดูคุณทวด คุณปู่ เจ้าฟอร์ดครับ ไปแล้ว เป็น24เป็นผาน6ครับ โอ้เขาไถทำอะไรเนาะนี่เนาะ ดินแข็งครับพี่น้อง อันดับแรกก็สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ฟอร์ดครับ6610หรือว่าเจ้าคุณปู่นั่นเองครับทุกคน อ๋อ เขาไถทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว เราเข้ามาแล้วเราถามเขาก่อน ไปแบบฝุ่นตลบอบอวนเลยพี่น้องเอ้ยฟอร์ดเผาเดียวครับ นี่นกเต็มเลยพี่น้อง นี่แหละถ้าไถนานะครับหรือว่าไถไร่นี่จะมีนกมาคอยกิน สัตว์ ที่ออกจากดินครับ มาแล้ว ฟอร์ด6610ครับหรือว่า660ไม่รู้นะครับตัวนี้ เท่าเดียวครับพี่น้อง รถก็น่าจะหลายสิบปีแล้วคันนี้ หายรถหายไปไหนอ่ะ โอ้โหแล้ว เป็นรถ ที่แบบ ใช้ทนนานมากครับสำหรับฟอร์ด แรงนะครับ เห็นเพลาเดียวแบบนี้บอกเลยว่า แรงเหมือนกัน ฝุ่น ต้องเข้าใจนะครับจังหวะ อันนี้ไทยทำอะไรนี่ อ้าวไม่ได้ยินหรือเปล่า ไม่รู้ของผายของอะไรนะครับ MT ดินแข็งครับ คุณปู่รับบทหนัก <laughs> มันสุดยอดมาก ลงมาแล้ว เป็นไรอ่ะ โอ้ไม้ เป็นผาน6ครับผานพวนฟอร์ดนี่ส่วนมากจะมี7ผานนะครับ7ผานแต่นี้เขาแปลงใส่6ผานนะครับ น่าจะเป็นของค่าย PT หรือเปล่าเห็นสติกเกอร์ติดตรงผานครับ ไถไร่อ้อยครับ อันนี้เขาน่าจะตัด ขวางนะ เขาน่าจะไถรอบยาวไปแล้วครับนี่มีรอยขี้ไถไปแล้วครับ น่าจะไถรอบยาวไปแล้วแหละ มันยังไม่เข้าที่ครับเลยต้องไถขวางแบบนี้ครับ ดินแข็งมากครับแถวนี้ โอ้โหนกเต็มเลยครับเป็นภาพที่สวยมาก เวลาเลี้ยวนี่ต้องเผื่อนะครับไม่เหมือนสองเพลา ถ้าไปดันดินคู่กับสองเพลานี่โอ้โห สู้ไม่ถอยนะครับเพลาเดียว เนี่ยสมัยแต่ก่อนนี้ที่ผมเป็นรถครั้งแรกก็นี่แหละครับฟอร์ดตัวนี้เลยฟอร์ดตัวนี้แหละครับที่ผมเป็นรถ ขับแรกๆตั้งแต่ป.6 ครับทุกคน ตัวนี้เลย สมัยผมขับนี่ได้ค่าแรงวันละ60 บาทครับ สมัยหัดขับใหม่ๆทุกคน กำลังดีครับ ไม่มีตกครับสำหรับฟอร์ด เป็นโค้งใหญ่ๆแบบนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับ เรื่องไถไร่นี่ต้องยกให้ครับฟอร์ด ฝุ่น <laughs> นี่พีทีครับผ่าน ดินแข็งมาก เบาะนี่น่าจะเป็นเบาะแบบโยกได้ครับคือว่าเป็นเบาะสปริงครับ ฝุ่นเดดูฝุ่น อันนี้เราทำการซูมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม